สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่อง YouTube ทิพวรรณกิ่งวงศานะครับเด้อก่อนอื่นก็ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับเด้อกดไลค์แหน่นะครับเด้อฝากกดติดตามแหน่ อ่าคลิปนี้ก็ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะครับว่า เพิ่นอยากรู้ชีวิตนะครับว่าเออ วิถีชีวิต เออ แถวบ้านผมอยู่เป็นจั่งใด นี่ผมก็ สิ มาเว้าให้ฟังว่า พอ จบฤดูกาล หว่านข้าวไถ ปั่นเรียบร้อยแล้วก็ สิได้จอดครับ จอดแล้วก็ สิถามว่าพอรถ ฤดูหว่านไถเสร็จแล้ว เฮ็ดหยังแหน่อาชีพอยู่เรือน ผมก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันล่ะครับเออเฮ็ดของเจ้าของรับจ้างเขานำ ครับ ก็สิมาเลี้ยงงัวครับ พอหน้าฝนก็ รถจอดก็มา มีงัวเลี้ยงครับ นี่ครับงัว ครับหน้าฝนก็เลี้ยงงัว เบิ่งไร่เบิ่งนา ครับ ไปเกี่ยวหญ้าครับ พอหน้า มันหน้านาเฮ็ดนาครับนี่ครับ เดี๋ยวรถไถน้อย ไปขนหญ้าตัดหญ้าให้งัว นี่ครับหลังจากหว่านไถเสร็จแล้วรถไถใหญ่ก็จอด นี่ครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของรถไถน้อยนี่ครับ เป็นหน้าที่ของรถไถน้อยต้องไปเอาหญ้าขนหญ้ามาให้งัว หน้าที่ของรถไถใหญ่คือหว่านไถเสร็จคือจอด เพราะว่า เราไปขนหญ้าคันเอารถใหญ่ไปขนมันก็มันก็เปลืองน้ำมันหลายซื่อครับ คันเอารถน้อยไปขน ก็น้ำมันก็บ่เปลืองครับ ขนหญ้าก็บ่หลาย นี่ครับ เกี่ยวหญ้ามารถหนึ่งก็ ที่เรารถไถน้อยมันก็ กินได้ประมาณสามมื้อสองมื้อนี่ครับงัวก็ ห้าหกโตครับ นี่ครับ พอ ฤดูไถปั่นก็ หว่านข้าวขับรถไถใหญ่ พอจบฤดูคันนั้นแล้วก็มาขับรถคันนี้ เกี่ยวหญ้าให้งัว ขนหญ้ามาให้งัวชีวิตอยู่บ้านครับ นี่เพิ่นก็ท่ากินแล้วครับนี่ งัว แล้วก็ เลี้ยงหมูนำครับเลี้ยงหมูป่าพันธุ์ผสมเนาะหมู หมูก็สิอยู่ อีก อยู่สวนอีกหม้องหนึ่ง ครับก็ประมาณนี้แหละครับชีวิต อยู่บ้านนอกเรา เลี้ยงงัวแหน่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูป่าพันธุ์ผสมหมูป่าก็อยู่อีกหม้องหนึ่งอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอก นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ